นะคะ พายุลูกนี้จะส่งผลกระทบยังไงกับบ้านเรา ติดตามจากคุณธิดาพงษ์แจ่มในลมฟ้าอากาศค่ะ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ ตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 1 เรื่องพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ที่ตอนนี้ทวีกำลังแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และกำลังเคลื่อนตัวผ่านทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง และจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ไปเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคอีสานและภาคกลาง ในวันที่ 24 ถึง 25 กันยายนค่ะ ฉะนั้นส่งผลให้ไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วย ฉะนั้นขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ช่วงนี้ไปตรวจสอบอากาศรายภาคพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ ขึ้นกันไปก่อนที่ภาคเหนือเจ้า ภาคเหนือมีฝน70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางที่ ส่วนมากก็ที่แม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ตาก สุโขทัย พิจิตร และก็เพชรบูรณ์เจ้า ต่ำสุดวันพุธ 23 องศา สูงสุด 33 องศาเจ้า ภาคอีสานมีฝนเยอะ80%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ที่ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 33 องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝน60%ถึง 70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากที่นครสวรรค์ ราชบุรี นครปฐม นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ต่ำสุด 23 องศา สูงสุด 32 องศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน40%ของพื้นที่ไล่ตั้งแต่เพชรบูรณ์ลงไปจนถึงสุราษฎร์ธานี ต่ำสุด 23 องศา สูงสุดพรุ่งนี้ 34 องศา ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน40%ของพื้นที่ที่ระนอง พังงา และภูเก็ต ต่ำสุด 21 องศา สูงสุดพรุ่งนี้ 32 องศาค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีฝน60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ต่ำสุด 24 องศา สูงสุดพรุ่งนี้ 32 องศาที่กรุงเทพและปทุมธานีค่ะ มาดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาสถานี 43 ค่ะ วันนี้ระบายน้ำผ่านทางท้ายเขื่อนเพิ่มเป็น 1,749 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 139 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ 16.5 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง และระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นเป็น 13.47 เมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 43 เซนติเมตรค่ะ โดยผลกระทบจากพายุดิเปรสชันทำให้ไทยตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมาก และอาจเติมปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาให้มากขึ้นอีกนะคะ โดยคาดการณ์หากมีการระบายน้ำ 2,000 ถึง 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะทำให้พื้นที่วัดชัยโยจังหวัดอ่างทอง อำเภอพรหมบุรี อำเภอเมือง และอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมได้ค่ะ ฉะนั้นขอให้ประชาชนเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิด เก็บของขึ้นที่สูงเพื่อความไม่ประมาทนะคะ แล้วกลับมาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
อัปเดตล่าสุดนะครับจาก Depression ขยับขึ้นมาเป็นพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่แล้วนะครับคาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังฝนในหลายพื้นที่กันด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา